วันนี้นะมาดูอัลปาก้ากันนะคะ แต่ว่าเรามาเช้ามากเลย 9:05 นยัง close อยู่แต่ว่าร้านกาแฟเปิดอยู่เดี๋ยวเราไปที่ร้านกาแฟกันก่อนนะคะ อัลปาก้าฮิลล์ วันพุธนะคะ โอ้อยากเข้าฟรี <laughs> ร้านกาแฟ เอาเร็วๆอย่าบอกเร็วๆอู้น่ารักจังเลย
นี่ไงน้อง
มีติมติมด้วยอย่าง ติมติม
บลูเบอร์รี่
โอ้ย
ไอ้นี่มันคืออะไรอ่ะมันต้องเป็นลิ้นจี่ใช่ป่ะ
ฮะใช่ลิ้นจี่
แต่ก็เขียนผิดใช่ไหม ลิ้นจี่
ที่แบบคล้อง
พี่เอาไอ้นี่ให้กับของมันเลย ขนมปังไอ้เนี่ย ใครวะ ใครวะ นี่ดอกไม้สวยดอกไม้สวย
อันนี้คือทิชชู่เปียกแบบกระป๋องน่ารักจังเลย
ชานมกับพวกน้ำโซดาผสม ไม่ยาวไปยืด เลือกสีอยู่ อย่าเพิ่งเทออกมาในบ้านแล้วกลับบ้านดีไหม เหมือนพวกล่าพวกรอ
แดงโซดา
เอาไว้ขนของเดินพวกนี้
บี
เหม็นสาบ พวกนี้ไม่ค่อยชอบเล่นน้ำเลย เป็นผ้ากันเปื้อนเนี่ย
เข้ามาแล้วนะคะ ยังไม่ต้องเสียตังค์ แล้วก็ผู้ใหญ่เกิน60ก็ไม่เสียนะจ๊ะ มีแค่เฟิร์นกับน้องบี
ขี่หลังเอา มีสวนมงคลนะ ไม่ฉันกำลังทำอยู่ครับยังไม่เสร็จ ทำเลยสวนมงคล
เหมือนเดินป่า
จะไปนั่น เออ นี่นกจริง
ครับตัวนี้ชื่อน้องมันแก้ว
มันแก้ว
อ๋อส้มโอกับมันแก้ว
<laughs> ตัวเนี้ยเกาะมือได้อาจารย์
ฮู้ฮู้
ก็น้องก็บอกว่าตัวเนี้ยให้เอาเกาะมือได้
ส้มโอตัวใหญ่จริงจัง
ขามันเล็กมันเกาะมืออาจารย์เออมันจะเกาะยากถ้านิ้วอะเกาะง่าย
รูปผมได้ตัวนี้รูปผม
ยังนี่ยัง ดูหน้าตามดูหน้ามันดิ
ช็อก
เดี๋ยวตัวนี้นะตัวเล็กอะน่ารัก
ไอติม
นั่น
งำงำ
ชิดอีกมาชิดที่หน้าอกเลย
นี่เขามาเป็นอุโมงค์นี่ครับที่ต้องเข้า
เอามือมาชิดที่หน้าอกเลย
เออ โอเค
ไอ้นี่ไก่ต๊อกใช่ไหม ขวามือเป็นแพะอ่ะ
โอ้ยน่ารักจังเลย โอ้ยตัวน่ารักมาก
อ้าวนี่มีนกยูงนี่นี่
พวกนี้เป็นสัตว์ ไอต่างชาติหมดเลย
Import ใช่ไหม import
เออมันไม่ใช่พันธุ์ในไทย ดูขามันสั้นๆนะฮะ
น่ารักจัง
พันธุ์ในไทยมันจะขายาว
ส่วนใหญ่เป็นมาจากอเมริกาใต้
เออ อีนั่นเหมือนเลียงผา <laughs> แต่ไม่ใช่อ่ะขามันสั้นเกิน
เดี๋ยวป้ายมันอยู่ตรงไหน
ไม่มีครับตรงนี้ยังไม่นู่นวะ แพะ
ตัวนิดเดียว
พี่คอก น้องนอนเหรอ
แล้วตัวโน้นน่ะ
ระวังระวังระเบิดลูก
นอน
อันเดียวกัน
มีก้อนระเบิดด้วย
ระวังระเบิดนะครับ
ระวัง
ดูที่เต็มเลย
อันนี้น้องไม่กลัวเฮ้ น้องวิ่งไปแล้ว
ลูกค้าสามารถซื้ออาหารเลี้ยงน้องๆได้นะคะ โอ้ยตัวจิ๋วๆอยากเห็นไหมมีนกยูงด้วยนู่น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 เห็นไหมนู่น ตัวจิ๋วจิ๋วเห็นไหม
น่ารัก
อุ้มน้องถ่ายรูปได้นะคะไอ้นั่นตัวอะไรคะน่ะที่หัวหนอน
ไก่ชูกี้ค่ะ จะเป็นไก่ญี่ปุ่น
โอ้ตัวที่เดียวเอง
อ๋อไก่สุกี้
ไก่ญี่ปุ่น
เออนับอยู่
10โอ้มี10ตัวเหรอ
ไก่น่ารักมากเลย ดูเดินดิ
มันน่ารักมากเลยอะดูสิ พอทินลองเขาถอยหลังเลย
ก็น่ารัก
เฮ้ยตัวเล็กตัวเล็ก
มาดูตะมุตะมิเนาะ
อันนี้ตัวอะไร
ตัวเล็กเอาไหม เอาไหมอุ้มไหม
ขอที่ละค่ะ
อ่ะดูอีหยัง
แค่ถ่ายรูป
อีอุ้มอุ้มอุ้ม baby
อุ้มแบบเด็ก
ยัง โอ้ยน่ารัก ยัง น่ารัก
เอาไหมลูกอุ้มไหมครับ
ไม่เอากลัว น้องเขากลัวสัตว์
ครับ
ตัวเนี้ยสี
น่ารักใช่ไหมไก่กุ๊กกุ๊กน่ารักใช่ไหม
ไม่รู้แต่สีเหมือน
โอ้มี10 ตัว
สีเทาน่ารักอ่ะ
มี10ตัวโอเค
ไม่สีเทาดูสวยนะ
อื
ไม่เอาเมื่อกี้มันถอยเลยน้องเขาอุ้มมาบอกน้องอุ้มไหม
น่ารักดู
มาแล้วตัวนี้มา
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
นึกว่าห้ามมีอาหารให้กิน
นี่เขาบอกซื้อได้
ไอ้รูปมันเร็วกลับมันเร็วเฮ้ยตัวนี้ตัวนี้สวยตัวนี้สวย
สวย
เออรู้
ตัวนี้ขี้เล่นด้วย
เฮ้ยตัวนั้นขาวเพิ่งแตกเจ๊ตัวที่ยืนตรงหน้า ขาวเพิ่งขึ้น
อ๋อ
มันนึกว่านม
ชวนทวดไปจับ
มันมาหานมกินแหละ
เดินลงไปสิ
นมขวดเท่าไหร่อะคะ
ไม่มีนมค่ะจะเป็นอาหารเม็ดนะคะ
อ้าวเป็นอาหารเม็ดเหรอ เอามันดมตูดแย่แล้ว แย่แล้วหนีเร็ว
หนาวขวดนมอย่างให้เขากิน
เนี่ยเอาเนี่ยอย่างเนี่ย
นี่ก็ยังดีนะมันยังไม่ไอ้นั่นนะมันยัง
อ๋อมันเป็นเพราะว่ามันแคะด้วยมั้ง
ไม่มันในโรงเรียนมันมี
ไม่ใช่ไม่ใช่ แต่ถ้าแกะทั่วไปเขาไอ้แพะแกะทั่วไปก็จะมีนมขวดให้กินไง แต่ที่นี่เขาบอกให้กินอาหารเม็ด
ไอ้นี่มันไม่กลัวเพราะอาจจะเพราะในโรงเรียนมันมี
อ้าวเหรอ
โรงแรมมี
อ๋ออยู่ข้างใน
เขาทำอะไรกันเนี่ยชนเขาชนกัน
มันไม่ใช่กระต่าย
หูเสียง
อ๋อ ก็กินใบไม้เรียกหนูฮิปโป
ไม่ดูไอ้ตัวนั้นมันเป็นอย่างเลี้ยง
โอ้ยมันต้องเดินเข้าไปหนู
เอาชุดหนึ่ง
ไม่ต้อง
อ๋อใช้โปยเอาเหรอ
ให้มันโยนจากตรงนี้
หนูแค่นี่ หนูมันแพร่พันธุ์เร็ว พวกหนูมันแพร่พันธุ์เร็วนะ
อุ้ยตัวนี้
เยอะๆหน่อยสิ ทีละเม็ดเถอะ เนี่ยเยอะๆหน่อย เร็วๆเอาเยอะๆหน่อย
แกแล้วเดี๋ยวพี่ให้
มาเลี้ยงทางนี้มั่ง ข้างหลัง
เห็นไหมพอเห็นไอ้ขันนี่แล้วมันมากัน
มันอยากให้มันก็อยากให้นะแต่มันก็กลัวอ่ะโยน
โอ้ยเม็ดเดียว
เดียว
จบ
อ่ะไป
บอกเขา บอกเขามา
บอกเนี่ยเขาโยนตรงนั้นนะมัมตรงนั้นนะ
จำไอ้กะละมังเนี่ย เอออ๋อบีเท้านี่อยู่ข้างนอกมั้ง เนี่ยเขามันอยู่นอกรั้ว เอาโดเอาโฟเออแล้ว
เดินเลยเดินเลย ตามกันมาอยู่เดินเลย
เดี๋ยวเราไปป้อนอาหารนกกระจอกเทศกันนะคะ
ตัวนี้พอแล้วตัวนี้พอแล้วอิ่มแล้ว ไอ้ตัวนั้นมอง
นี่มันจับเฉยอ่ะเออ
อะไรอ่ะอันนั้นคือถั่ว
ผักบุ้งค่ะ
ฮะ
ผักบุ้ง
อ้าวเหรอนึกว่าเป็นไอ้ถั่วญี่ปุ่นถั่วแระญี่ปุ่น
หนูกลัวไม่รู้
อ่ะมาอีกตัวนึง
ตัวผู้จะดุหน่อยถ้าเราลงไปอาณาเขตเขา
มันอยากจะขึ้นมาเลยนะเนี่ย
ดูยังไงอะเขาตัวผู้
ตัวผู้จะสีดำค่ะ ตัวเมียจะสี
มันจะขึ้นมาแล้ว
อ๋อดูที่ขนสี
น้องขึ้นไม่ได้ค่ะ น้องยกน้ำหนักตัวไม่ได้นะ
1 ตันได้
ดูมันอยากจะขึ้นนะเนี่ย
ใช่ค่ะ
ตัวนี้ขาไม่แข็งแรงนะเจ๊น้ำหนักตัวเยอะมาก
แต่เราลงไม่ได้ใช่ไหมถ้าลงก็ถูกเตะใช่ไหม
ตัวผู้อาจจะทำร้าย
น้องกลัวแล้วไอ้หยางไปต้นตัวนั้น
มา
ดูน่อง
เดินไปสิหยางเดินไป
มากับอี มากับอี
แต่อีมูอ่ะดูร้ายกว่านี้เยอะเลย
อ่ะอีทำให้อ่ะ
มันอิ่ม
ป้อนได้เลยค่ะมาป้อนได้เลย
อ้ามอ้าม อย่างจับสองมือดิลูก
เขาบอกไปไหนเออตัวนั้นไปไหน
ชอบไปตัวนั้น
เอาให้ตัวนี้เขารออยู่
มัน
ส่วนของพี่ก็ให้กินอย่างมือเลย
เอามาแล้วหยางมาล้างมือ มาล้างมือเร็วมา มาล้างมืออ่ะ
มากระลอง
อ่ะถูๆสองมือเก่งมาก
เอ้ยหรือนกกระทา อ๋อนี่ไงที่เขาบอกสวนพริกกะเหรี่ยงแล้วเปล่า ข้างล่างเขาปลูก เห็นตรงนั้นอะ
เดี๋ยวโซนต่อไปจะเป็นกวางดาวนะ
โอ้กวาง อี น่ะ
อ๋อเห็นแล้ว
กวาง
อุ้ยเขาฉี่ อุ้ยเขาฉี่ เขาฉี่มันยังยังไหม
ตัวเมียเห็นชัดเจน
ฉี่มันยังยังไหม มันยังเลย ฉี่อีกเออ
เสียงอะไร
เขาบอกหยางหยาง
ยังยัง
หยางหยาง
เขาเรียกเสือ
ใกล้เออ
เออหยางหยาง
ถ้าธรรมชาติอะไปเดินแค่ข้างหลังมันก็แต่
แบมือ
มันก็ต้องมีแอเรียจ้ะ
มันมี
ต้องมีกึ่ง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 ป่าอะไรอย่างเงี้ยเออพวกนี้มันจะอยู่ได้อากาศบริสุทธิ์
ไม่ดีที่แค่นี้ไม่พอ
เออ
แต่ก็ยังดี
อ่ะตัวเล็กเข้ามา หยางมาดูเร็ว ตัวเล็กมันเข้ามา นี่นี่จับไหม
หน้าหวานนะตาหวานนะ อยากเข้าไปแต่ก็กลัวนะเราอะ
อยากเดินไปก็กลัว
มานี่เร็วมา มานี่เร็ว มานี่เร็ว
เดินหนีแล้ว
ใช่น้องก็บอกอยู่ว่าถ้ากระเดินเข้าไปมันจะเดินหนี
ถ่ายรูปทันได้ป่ะ
พอมันเคยแล้วมันก็ไอ้นั่นละ
เขาไม่
ไปไปไป
ถ่ายรูปไม่ทัน
หมามันกัดได้ไงนี่มันเงียบ
มันดมเขามั้ง อันนี้อยู่
บอกว่านี่มันจะไม่มีความ
เอาลงไปทำไมอ่ะ เดินสบายสบาย
เดี๋ยวถ่ายรูปนี่ก่อน
บ๊ายบาย
ตัวนี้ชื่อสกุป
อุ้มมามามาอุ้มมา
อัลปาก้า
น่ารัก
มา
ให้น้องเกาะแขนไหมคะ
มาอุ้มดูเร็ว
ดูไหมคะ
ดูไหม
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ทีเอาลูกกันนี่สักตัวนะ
อัลปาก้าห้ามลูบหัวนะคะเดี๋ยวคนละไหวค่ะ
ไอ้ยหยางไอ้หยางทางนี้ลูก
อ้าวเหรอครับขี้เกียจขี้เกียจเป็นไง
เป็นพระเอกเลยนะคะ
ตัวเนี้ย
อ๋อน้องใช่ค่ะน้องเชื่องสุด
แต่พอเป็นสีขาวแล้วมันสวย
แสดงว่าเป็นสัตว์กินพืช
ลอยตามเลย
อ้าวแล้วอีนี่คืออะไรอ่ะ กระรอก
แล้วเราก็เลี้ยงด้วยกันมันไม่ติดกัดกันเอง
ไม่ค่ะ prairie dog เขาอยู่ข้างในเขาเป็นตัวเล็กๆเหมือนฝุ่นอ่ะ
จะไม่ออกมา
ใช่
น่ารักจังเลย กระรอก เออกระรอกอย่าพูดสิกระรอกอย่าพูดสิกระรอก เออกระรอก ไหนนก นกอยู่ไหนนะนกอยู่ไหนนะ นกอยู่ไหนนกไปแล้ว เออดูสิ โอ้ ไปไหมไปไหมไป ไป บอก bye bye กระรอก โอ้นกโอ้ ฟลามิงโก้ นก อือหือ
ในกล่องนี้ค่ะ
อ๋อก็เลี้ยงมันอยู่เป็นในกล่อง
น้องเขานอน
ไม่ตัวอะไรนะ
Sugar glider กระรอกบินอ่ะเออกระรอกบิน
สองตัวสามตัวค่ะ
โอ้
กระรอกบิน
แล้วกลางคืนมันกลางคืนมันก็อยู่ในนี้เหรอคะ
เราจะเอาเข้าในบ้านกรงเขาอีกทีนึง
ก้อนหินเฉย
นี่ตัวนี้ sugar glider
จับไหม
กระรอกบิน
กล้าไหม โอเคเหรอ
มันเจ็บ
ทวดบอกมันเจ็บ
ต้องลงอย่างนี้ถ้าอย่างนี้ไม่ได้
โอเค
ทิ่ม มันไม่แข็ง
อยู่นี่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 
เห็นไหมนี่ตัวนี้ก็เห็น
อยู่นี่
มองหา
ตัวอยู่บนไม้นั่นไง
อ๋อ
เจอแต่ตัวนั้นนี่นะมา
บ๊ายบายยัง จับไหม
ไปดูเต่าไป ไปดูเต่า เล่นน้
แม่เอาแม่อย่างเดียวเดี๋ยวแม่หนี
อ่ะจูงทวดไป อ่ะจูงทวดไป
จุงตัวไป
ไป
อ่ะขึ้นไปไป
ไปเดินไป จับมือทวดด้วยลูก ทวดไปอ่ะ เออไป โอ้ไปไหน ดอกไปไหน
มาเริ่มใหม่เหรอ
เออเขามาเริ่มใหม่
อันนี้ไม่เห็นแคะเลยนี่ตัวเบ้อเร่อเลย นี่ไง หมูแคะ เราอยู่บนทางเดินตัวหนึ่ง อ๋อแต่ไม่แน่นะมันเพราะแต่ที่เขาไอ้ที่เกาะล้านเดี๋ยวนี้ก็มีเอาไปเลี้ยง ใช่ มีคนไปดูเต็มเลยหมูแคะที่เกาะล้านแต่ตัวเล็กกว่านี้เยอะ
หมูแล้วไงนะหมูแล้วไง
แต่บางอันเขาอาจจะเพิ่งเอาไป
เออเต่า
ใช่เต่า
โอ้เต่าตัวใหญ่มากเลย ป้าตามทวดไปลูกปะ
มันนึกว่าหมู
อ๋อมันมารอออกเหรอ
อันนี้น้ำหนักกี่กิโล
สวัสดี น่าจะเป็นตันละมั้ง
มันมารอออกใช่ไหมเนี่ยมันมารอ
100 โล ขยับเข้าไปได้ไม่เป็นไร อยากให้เขานี้อะ ทีละเม็ดเขาไม่กินหรอก
กลับไปไกลๆหน่อยไม่จะโดน
บอกเขาอ้ำอ้ำ เอายางสับไปใกล้ๆหนึ่งสองสามปุ๊บ
น้องบ่นอะไรอ่ะ เหมือนแบบประท้วงอ่ะยืนประท้วงอ่ะ น้องประท้วงอะไรลูก
พอแกจะใช้อ่ะลองย้อนกลับขึ้นไปอีกทีไม่มีขายแล้วมีขายอยู่ไม่กี่
บีเมื่อวานบีจะไปกินข้าวที่ไหนอ่ะ
ที่ดูอยู่แถวๆนี้นะคะร้านอ่ะ ที่อีกร้านหนึ่งที่หาไว้
แต่จริงๆนี่ก็11 โมง
มันเย็น
เร็วๆมาเร็วๆเร็ว
น่ารักเชียว แมวเปอร์เซีย
นี่มีลูกมาสองตัว
โอ้มีของเล่นด้วย
ไม่เห็นสนใจเลยแมวที่นี่ไม่สน
อย่าไปฟาดเขานะ
ไม่สนเลยแมวที่นี่ไม่ตื่นเต้น
อุ้ยลูกแมวน่ารัก ลูกแมวนอนเคียงๆอยู่นะ นี่ก็เป็นฟาร์มแกะข้างในนะคะ ฝนโปรยปลายมาจ้า อย่างวิ่งไปนู้นเร็ว